ไขสิ่งใดในตัวเอง
อะมาแล้วครับพี่เล็ก
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใครจะมีอีกสายหนึ่งจะคุยหน้าไมค์กับเราใช่ไหมอ่าระหว่างนี้นะคะ ก็ทักทายทาง SMS ก่อนกันแล้วกัน
ครับ
จากคุณแม่น้องมิ้นนะคะ บอกว่าอยากแก้ไขความใจร้อน เราพูดประชดเขาแต่เขาทำจริง
ว้า
อืม คือเวลาใจร้อนแล้วเราก็พูดประชดไง แต่ว่าปิ้งปลาประชดแมวไปซะแล้ว
จริงๆ อืม
มีสายมานะคะ จากคุณกอล์ฟชนบุรี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่เล็กพี่หน้องครับ
อืม ครับ คุณก๊อฟครับ เป็นไงบ้างครับ อยากรู้จังเลยว่าถ้ากลับมาแก้ไขเนี่ย
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆชาวลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ ที่โทรมาเป็นกำลังแรงใจให้ให้ผมครับ
อืม
อ่าผมออกอากาศเมื่อสองอาทิตย์อาทิตย์ก่อนนะครับ
อืม ก็ถือว่าคุณก๊อฟก็โอเคได้กำลังใจไปแล้วเนาะ
ครับ รู้สึกดีขึ้นก็ดีขึ้น เยอะเยอะเหมือนกันครับ
อืม ครับเฮ้รู้สึกสัญญาณคุณก๊อฟจะไม่ค่อยได้ยินเสียงชัดเท่าไหร่เนาะ
ครับใช่ไหมครับ
เออขอบคุณคุณก๊อฟมากเลยนะ
ครับครับผม
ครับครับสวัสดีครับอืม
ครับ
อะหนึ่งสายของเรา
ค่ะ
หลายคนก็มีมารายงานผลนะ
อืม
ว่าแบบ โอเคตัวเอง happy แหละได้กำลังใจ
นี่ การที่เรามีการรายงานผลเข้ามานี่แสดงว่าเรามีสายใยอะไรบางอย่าง
ครับ
ที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็
ครับ
เหมือนกับเขาเราก็ยังอยากจะติดตามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงกันบ้างและเขาก็ยังติดตามรายการของเรานะคะ
ถูก สี่หกแปดเก้าแปดเก้าเก้าครับในการส่งข้อความมาพูดคุยกันวันนี้นะครับ
ค่ะ เป็นคนชอบช่วยคน แต่พอเขาได้ดีมียศก็หันมาแว้งกัดเรา
อะ แหน
เป็นสิ่งที่อยากแก้ไขมาก
ได้ดีมีเงิน
จริงๆการที่เราชอบช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
อ่า
เพียงแต่ว่าเวลาเจอคนแว้งกัดเนี่ย มันก็เลยเออจะช่วยใครเนี่ยลองพิจารณาซิว่าคนนี้เนี่ย หลังจากเราช่วยเขาแล้วเนี่ยเขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่า
ถูก อืม
อยู่ที่ตัวบุคคล แต่การที่เราเป็นคนมีจิตใจดีเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ครับเราก็จะเจอสิ่งดีๆครับ
ใช่แล้ว
เหมือนที่เราอ่านหนังสือเลยนะพี่ Secret นะ
อ๋อ secret
<laughs> ไม่อ่านกันแต่ถามเพราะว่า
ค่ะ ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา
ดึงดูดพลังสิ่งดีๆอย่างนี้ใช่ไหมเออเป็นหลักการ
ค่ะ พี่เรไรค่ะทั้งหน่องอ่านเลย
ครับ พี่อะไรมาแล้วครับ บอกว่าไม่อยากแก้ไขอะไร
ทำไมอ่ะ
วงเล็บสวยเลือกได้
จ้ะ
นะจ้าจ้าคือข้อความพี่อะไรเนี่ยบางทีเกรงใจเกรงใจนะเกรงใจความรู้สึก
ค่ะ
เข้าใจว่าพี่อยากชมเรา แต่เราค้านความรู้สึกของตัวเอง
ค่ะ
ผมแซวเล่นนะ
ค่ะ
เออ
ขับรถกลับบ้านดีๆ
อันนี้อะไรเนี่ย
อ๋อเอาเป็นคำอวยพรมานะ
อ่า
อยากแก้ไขนิสัยใช้เงินเก่งสงสารกระเป๋าตังค์คุณพรกาญจนบุรี
ทำไมอะจะคือจะถนอมกระเป๋าตังค์เหรอ ปกติถ้ามันตรงๆตึงๆเนี่ย
เดี๋ยวกระเป๋าพังไว
กระเป๋าพังไวก็เลยให้มันออกไปจากกระเป๋าซะไม่ต้องเก็บเยอะเงี้ยเหรอ
อืม
ก็บางคนก็อยากจะแก้ เคยอ่านเจอหนึ่งคือเทคโนโลยีถามกันตามบ่อยเปล่า
ค่ะ
อย่างว่าเมื่อกี้ยังพูดเนี่ย
มือถือมาใหม่
เกียดผมไม่ไหวแล้ว
จัด
เออ จัดไปไม่ไหว แล้วก็แบบเทคโนโลยีเนี่ยเป็นคนตามเยอะเกินไปหรือเปล่าที่มันไม่จำเป็น
ค่ะ อื ม
แล้วก็อะไรอีกอะ
วิธีการแก้ไขการใช้เงินเก่งก็คือ ตรงกันข้ามกับการใช้เงินก็คือการเก็บออม
ซื้อ
ต้องหาวิธีการเก็บออม
ไม่เด็ดเสื้อผ้าด้วย
เขาจะชอบซื้อพวกกองทุนอะไรเงี้ย
อ๋อ เก็บไว้เหรอ
มันมันจะงอกเงยไง
เออ
หรือว่าอาจจะซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์
ผู้ลงทุนควรตัดสินใจก่อนการลงทุนด้วยนะ
ใช่ต้องศึกษานิดนึง แล้วพอเราไปซื้อสิ่งนั้นเนี่ย มันก็เป็นตัวมันอาจจะแบบไม่ไม่ได้เห็นเป็นตัวเงินตอนนี้ แต่ว่าเงินในกระเป๋าเรามันน้อยลง เราก็จะใช้น้อยลง
อืม เออ ก็จริง คือผมว่าเอาไปเก็บไว้ในธนาคารฝากแบงก์เนี่ย
ฝากแบงก์บางคนก็ไม่อยู่นะ
เข้าบัญชี
บางคนก็เอาไม่อยู่นะอุ้ยไอโฟนห้ามาแล้ว
จริงเหรอ
มีเงินในแบงก์นี่นาเนี่ย
ไม่หรอกคือผมว่าคือมันเป็นจิตใต้สำนึกนะยังไงคนเรามันจะใช้เปลืองนะมันก็วิ่งอยู่ในหัวว่า
กดเงินมาใช้อีก
เฮ้ยเงินฉันมีอยู่ในแบงก์อยู่ คือจะให้มันเก็บทำไมเอามาใช้ก็อยากได้
อืม ใช่คือบาง บางทีเก็บแบงก์ก็ไม่อยู่ยิ่ง ATM สมัยนี้เนี่ยโอ้โหสารพัดตู้กดได้ทุกตู้นะคะ
ไม่ไม่ทำไปเทียมหรอไม่ทำดีกว่าวะ
ไม่ทำไม่ทำเลยใช่ไหม
เออ ไม่ทำเลย
อืมก็อาจจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่ง
เอาไอเทียมใส่กระเป๋าเหยียบอ่างกะปิที่ไหนไม่ได้เลย
แล้วจริงๆเขาบอกว่ายิ่งคนเรามีบัตรเครดิตเนี่ย เราจะยิ่งใช้เงินเร็วขึ้น
อ่า
แล้วก็ง่ายขึ้นมากเลย
จริงจริง
เพราะว่ามันไม่ได้สมมติว่าซื้อของราคาอ่าสมมติ
สามสามสามหมื่น
สามสามหมื่นสามหมื่นหกอ่าสามหมื่นหกอย่างเงี้ยนะคะ
สิบเดือน
เอ่อสิบเดือน ก็รูดปึ๊ดเลยสบายจบ เหมือนกับเราไม่ได้ใช้เงินแต่แท้เงินเรามันไปแล้วอะ
เออ เขาเรียกเงินอนาคต
เอาเงินอนาเอาเงินอนาคตมาใช้อะแต่ว่าถ้าเราไม่มีบัตรเนี่ย
อืม
เราต้องไปกดเงินมาสามหมื่นหกโอ้โห เงินมันเยอะไงเราอาจจะต้องแบบกว่าจะไปกดเงินคิดก่อนเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันเรื่องบัตรเครดิตเนี่ยนะคะ
อืม ว่าแล้วไม่สนใจดีกว่า นี่ไง iPhone 5 มาแล้ว ไปตัดก่อนสิบเดือน
เอาแต่ละการเป็นการกระตุ้นการอยากซื้อไปเลยเหรอคะ
ไม่ได้พี่เล็กบิวทำไมเนี่ย คนกันเองก็ก็อยากอยู่
ที่มีอยู่ยังใช้ได้อยู่เลยยังไม่เสียเลย
ไม่กี่เดือนเองเนี่ย
ยังผ่อนไม่หมดเลยใช่ไหม
ถูก
พี่มาลาอยากแก้นิสัยตัวเองตรงที่เป็นคนที่รักคนง่าย เชื่อใจคนง่ายจนบางครั้งมีคนหาว่าโง่
อ๋อ
ไม่ว่าพี่คบเพื่อนคบพี่ก็ให้หมดทั้งใจจ้ะพี่มาลาอยากแก้นิสัยตรงนี้
อืม
อื
อืม
ม
ก็เขาเรียก
รักคนง่าย เชื่อใจคนง่าย
อย่างอย่างเงี้ยคือเหมือนพี่เล็กเคยมีมครับ คือเพื่อนเราบางคนเนี่ยเราจะมีเส้นแบ่ง
ค่ะ
คือเพื่อนเพื่อนกลุ่มนี้จะได้แบบนี้ คือเพื่อนกลุ่มนี้คือจะได้แค่นี้
อืม ค่ะ
คือคนแบบนี้ จะได้แบบเนี้ย
คือถ้าเป็นคนที่เราสนิทหน่อยเราเรารู้จักเขาดีเราก็จะไว้วางใจ
อาจจะต้องแบ่งแบ่งแบ่งความสนิทสักนิดนึง
ค่ะ
อย่างแบบว่าโอเคคนนี้ก็จะได้แบบว่าโอเคประมาณหนึ่งกินข้าวดูหนังฟังเพลง
อืม
อีกกลุ่มนึงอาจจะแบบโอเคมาบ้านได้ อีกกลุ่มหนึ่งนี่แบบว่าเผินๆโทรมากับคุย
อืม อืม
ไม่โทรมากกับไม่สำคัญอะไรกับชีวิต
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ ผมว่าอย่างนี้ก็ช่วยได้
อืม ก็ต้องมีการ
ระยะเขาเรียกระยะ
แบ่ง
ระยะห่าง
ระยะห่างนิดนึงนะคะ
อ่า
เอ่อ อยากเจอคนจริงใจจะมีไหมคะ <laughs> มี
ต้องไปร้องเพลงของดวงตาคงทอง
อยากเจอคนจริงใจ
ชูนิ้วก้อยและนิ้วชี้
นิ้วก้อยและนิ้วชี้
ก็ต้องหาคือเราก็ต้องมั่นใจว่าเราก็ต้องจริงใจกับเขา
ใช่
ส่วนหนึ่งแล้วเราจะได้ความจริงใจกลับมา
ค่ะ
ครับ
อยากเห็นหน้าคุณหน่องเวลาหัวเราะอร่อยมาก
ถูกแล้วดังไปเหรอ
อร่อยด้วยนะ
นี่นี่นี่ต้องต้องต้องฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้าง
ค่ะ
อาจจะอุเราะอาจจะน่าเกลียดไป
อร่อยไงอร่อยไม่ใช่แปลว่าดังหรือแปลว่าน่าเกลียดแปลว่าอร่อย
เหรอ อร่อยก็คือคงดีมั้งเหรอ
ก็ดีดีดี
เออสงสัยสงสัย
ก็คือสนุกนะคะ คือเวลาฟังเสียงหัวเราะแล้วสนุกดีอะไรเงี้ย
อ่า เออ
ติดลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแก้ยังไง
แก้ยังไงอะครับ ก็ฟังต่อไป
วิธีการคือฟังต่อไปเรื่อยๆ
ถูก
ไม่ต้องไปที่วัดถ้ำกระบอกนะคะ
อ่าถูก
ถึงไปที่นั่นก็แก้ไม่ได้นะคะ
อืม
ทุกปัญหาจะไม่เกิดถ้าเรารู้จักคำว่าหยุดเป็นตัวกำหนด และรู้จักหยุดปัญหาที่ตัวเราเอง คุณพ่อน้องภูมิตลาดไทยปทุมธานี
อืม ใช่ของพี่บุรินทร์หรือเปล่าหยุดหยุดชีวิตหรือไม่ใช่นะมันเป็นเพลงแบบว่า
ค่ะ
โรแมนติกนะครับเออเวลาเพื่อน
อืม
เวลาเพื่อนมายืมตังค์ผมมักจะไม่ทวง
ค่ะ
นิสัยแบบนี้ควรเปลี่ยนไหมจากเอ็นเจ
ควรควรจะเปลี่ยนในแง่ที่ว่าไม่ต้องให้เพื่อนยืมตังค์
เอ็นเจไม่ทวงแต่คน
ถ้าเราถ้าเราไม่กล้าทวง
เอ็นเจไม่ทวงแต่คนสวยเปล่า
โอ้นั่นน่ะสิ
ไม่มีค่าเทอมอ่ะ ไม่มีค่าเทอมแบบไทยชีวิตโคอ่ะ
สงสารน้องอะเหรอ
ไทยชีวิตโคโยตี้อย่างเงี้ย
โคโยตี้อะเหรอ
เออเอ็นเจก็เลยแบบว่า ไม่ทวงเลย
มันจะมีวิธีการหนึ่งเวลาที่มีคนมายืมตังค์แล้วแล้วเราไม่กล้าทวง ข้อแรกก็คือว่าพยายามไม่ให้เขายืมเลยนะคะ ใจแข็งแต่ว่าถ้าใจไม่แข็งพอต้องให้เขายืม
แล้ว
แต่ไม่กล้าทวงก็นึกซะว่าให้ให้เงินเขาไปเลย
แล้วขอแล้วแล้วที่
ทำใจไป
หรอ
จริง ๆ พี่เล็กเคยนะอย่างเวลามีคนมายืมตังค์อย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าต้องไม่เยอะมากนะ
หรอ
เวลายืมแล้วเราก็ไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะมาคืน ถ้าสมมติเขากำลังเดือดร้อนจริง ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ถือว่าเราทำใจว่าเออเราให้ให้เขาไปเลยกันแล้วกัน แต่ว่าถ้าหากว่าเขามาคืนก็ถือว่าเราเป็นกำไรกำไรของเรา แต่ว่าถ้าไม่คืนก็ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้ฉันบางคนบอกฉันไม่หวังนะฉันยังมีความหวังกับเธออีกเหรอเรื่องการคืนสตังค์เนี่ย
ค่ะ
<laughs> เหนื่อยนะ
อยากแก้ไขไม่อยากให้ตัวเองมีหัวใจ เพราะการมีหัวใจมันทำให้เราเจ็บ
โอ้ยความรักก็มีรักก็รักไปเถอะจะไปคิดมาก
ค่ะ
เจ็บจริง
อืม
ๆ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยสนับสนุนคนที่กลัวเรื่องของการมีความรักนะ
ค่ะ
คือเป็นคนตั้งเงื่อนไขและกฎเกณฑ์มาเยอะ
สองจิตสองใจ
ตรงเชียคิดไปก็หวาดระแวงเหรอ
เพลงเพลงของสันติกำลังสว่างอะ
เออถูก เออเข้าใจเข้าใจ
เอาจริง ๆ บางคนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีก็เลยกลัวไป
เออ เออ
อืม
ก็ก็บอกแล้วว่าคิดจะมีความรักก็อย่าอย่า
อย่าได้กลัวคำว่าเสียใจ
ถูกอย่าไปรู้จักมันเลยคำว่าเสียใจพุ่งตรง
อืม
ต้องมีทุกคนแหละ
อยากแก้ไขอารมณ์ตัวเองเพราะเป็นคนอารมณ์ร้อนอ๋อชอบทำลายข้าวของนี่อ่านไปแล้ว
เออ แล้วอะไรครับผมนี้ครับผม
ก็ผมมีตาหามีแววไม่
คือพอ
พอมีแววในตาแต่เธอว่า อะไรนะ แต่ว่าบ้า ก็บ้ารักเธออ๋อ
คนเดิมคนเดิมพี่เล็กพี่ต้อง
โอเคเดี๋ยวเรา
ต้องพี่ต้องดูปลายชื่อก่อน
ค่ะ
<laughs> อ่ะไปครับเบรกสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืนลูก เน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน
SMS เบอร์ใหม่ หมายเลข 4689899
ถ้าไม่มีใครให้พึ่งพิง ทำไมไม่ลุกขึ้นพึ่งพิงตัวเอง ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจให้กันจนเต็ม
วันนี้ช่องทางในการติดตามฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กหลากหลายกว้างไกล และใกล้ชิดกว่าเดิม